ในโลกของยนตรกรรมที่ก้าวไปข้างหน้าทุกปี โตโยต้าได้พิสูจน์ให้เห็นว่าพวกเขาไม่เคยหยุดนิ่งในการพัฒนา รถรุ่นปี 2025 คืออีกหนึ่งผลงานที่แสดงถึงความเชื่อมั่นในการสร้างรถที่ตอบโจทย์ทั้งความทันสมัย ความทนทาน และความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม การปรับโฉมใหม่ครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการเปลี่ยนรูปลักษณ์ภายนอก แต่ยังครอบคลุมไปถึงโครงสร้างเครื่องยนต์ระบบเทคโนโลยีและการเชื่อมต่อที่ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสาร ดีไซน์ภายนอกของโตโยต้ารุ่นใหม่นี้สะท้อนความโฉบเฉี่ยวทันสมัย กระจังหน้าถูกออกแบบใหม่ให้ดูแข็งแรงและมีมิติ ไฟหน้าแบบ LED ที่ยาวเรียวช่วยเพิ่มความดุดันในเวลากลางคืน และยังให้การส่องสว่างที่กว้างและชัดเจน ล้ออัลลอยถูกออกแบบให้มีเอกลักษณ์เฉพาะในแต่ละเกรดของรุ่น เช่นสายรอบคันถูกเกลาให้ลื่นไหลตามหลักอากาศพลศาสตร์ ซึ่งไม่เพียงช่วยเสริมความสวยงาม แต่ยังลดแรงต้านลมเพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมัน ภายในห้องโดยสารถูกออกแบบมาอย่างหรูหราและกว้างขวาง วัสดุที่เลือกใช้มีคุณภาพสูงให้ความรู้สึกพรีเมียมตั้งแต่แผงคอนโซลไปจนถึงเบาะนั่ง ฟังก์ชันการควบคุมถูกจัดวางในตำแหน่งที่ใช้งานสะดวก พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่สามารถสั่งงานระบบต่างๆ ได้ โดยไม่ต้องละสายตาจากถนนหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ที่รองรับทั้งระบบ Android Auto และ Apple CarPlay ช่วยให้การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเป็นไปอย่างราบรื่น เครื่องยนต์ของโตโยต้ารุ่นปี 2025 ได้รับการพัฒนาขึ้นอีกให้มีทั้งตัวเลือกเครื่องยนต์เบนซินไฮบริดที่เน้นความประหยัดน้ำมันและการปล่อยคาร์บอนต่ำ รวมถึงตัวเลือกเครื่องยนต์เทอร์โบที่ให้กำลังแรงสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่ที่เร้าใจ ระบบส่งกำลังถูกปรับปรุงให้ตอบสนองอย่างนุ่มนวลแต่ก็ยังคงความรวดเร็ว ระบบช่วงล่างใหม่ให้ความมั่นใจในทุกสภาพถนน ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัยโตโยต้ายังคงยึดหลักมาตรฐานสูงสุด ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูงถูกติดตั้งมาอย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน และกล้องรอบคันที่ให้ภาพคมชัดเพื่อเพิ่มความมั่นใจทั้งในการขับในเมืองที่คับแคบหรือการเดินทางไกลบนถนนหลวง นอกจากนั้นยังมีระบบเชื่อมต่ออัจฉริยะที่สามารถเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างรถกับสมาร์ทโฟน เช่นการตรวจสอบสถานะรถการสตาร์ทเครื่องยนต์จากระยะไกล และการตั้งค่าการทำงานของรถผ่านแอปพลิเคชัน ส่วนระบบเสียงพรีเมียมที่ติดตั้งลำโพงรอบคันช่วยให้ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยความบันเทิง การตกแต่งภายในยังให้ความสำคัญกับผู้โดยสารทุกตำแหน่ง เบาะนั่งด้านหลังสามารถพับเพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุกสัมภาระได้ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบหลายโซนทำให้ทุกที่นั่งได้รับความเย็นสบายอย่างทั่วถึง แสงไฟแอมเบียนท์ที่สามารถปรับได้หลายโทนสีช่วยเพิ่มบรรยากาศหรูหราในยามค่ำคืน สำหรับคนรักการผจญภัยโตโยต้ายังนำเสนอรุ่นย่อยที่เน้นความอเนกประสงค์มากขึ้น ตัวถังที่ยกสูงขึ้นระบบขับเคลื่อน4ล้ออัจฉริยะช่วยให้สามารถลุยทางวิบากได้อย่างมั่นใจ โหมดการขับขี่ที่เลือกได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นโหมดสปอร์ตสำหรับความเร็ว โหมดอีโคสำหรับความประหยัดหรือโหมดออฟโรดสำหรับเส้นทางท้าทาย ความทนทานและความคุ้มค่าที่เป็นเอกลักษณ์ของโตโยต้าก็ยังคง การบำรุงรักษาที่ง่ายดายศูนย์บริการที่มีอยู่ทั่วประเทศ และการรับประกันที่ยาวนานทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจว่ารถคันนี้จะเป็นคู่หูที่เชื่อถือได้ในทุกเส้นทาง เมื่อมองโดยรวมโตโยต้ารุ่นปี 2025 ถือเป็นการพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ทั้งในด้านเทคโนโลยีดีไซน์สมรรถนะและความปลอดภัยรถรุ่นนี้ไม่ได้เพียงตอบโจทย์ผู้ที่มองหารถใช้งานประจำวัน แต่ยังเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความหรูหรา ความแรงและความล้ำสมัยในคันเดียวกัน สรุปได้ว่าโตโยต้าปี 2025 คือรถที่รวมทุกองค์ประกอบไว้ครบถ้วน ทั้งความสวยงามความสะดวกสบาย ความปลอดภัย และความคุ้มค่าเป็นทางเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับผู้ที่ต้องการก้าวเข้าสู่อนาคตแห่งการขับขี่ที่เหนือระดับ